ผมอยากมีอัลบั้มสักอัลบั้มหนึ่งไม่อยากมีเพลงที่ดังมาก แต่ว่าอยากที่จะออกสื่อในการให้กำลังใจคนอื่นมากกว่า
และฉันจะมีแค่เธอในใจ มีแต่เธอในใจ
ที่เล่นเป็นนี่ก็มีแต่กลองครับ คืออย่างอื่นก็ลองเล่นแล้วแต่มันไม่เป็นครับ
ผมชอบเกี่ยวกับดนตรีอะครับ เขานึกถึงวันเก่าๆก็เลยท้อ
ก่อนหน้านี้ผมก็ปกติครับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ รักษาตัวอยู่ประมาณสักสองปีครับผมปลุกกำลังใจตัวเองแล้วก็กลับขึ้นมาเรียนเหมือนเดิมครับ
แล้วค่อยๆตรึกตรองมองดู เธอนั้นอาจจะมองไม่เห็นที่เธอเป็นอยู่ ลองถามใจเธอดูว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร